ฮัลโหลทุกคน นี่คือเรื่องจริงเลยนะ อุ้ย Huo Tao สองตัวในสิบอุ้ยในสิบโล อันนี้มันเป็นโรที่แปดสิบนะคะทุกคน แล้วมันก็ออก Huo Tao ตัวหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วมันก็ออกอีกตัวหนึ่งเบิ้ลเลย โอ้ my god ทุกคนอ้าวอยู่ดีๆนางก็มาหา นี่น้องรักฉันหรอ อยากให้ฉันเล่นหรอทุกคนโอ้ my god อยู่ดีๆตกใจมากตอนแรกได้ Huo Tao มาแล้วตัวหนึ่งก็ว่า เอออุ้ยเย่ไม่หลุด rate เปิดไปอาวุธออก เปิดอีกทีนึง เอ้า Huo Tao ออกอีกตัวหนึ่งเย็ดแค่ นี่มันอะไรกัน Huo Tao คงรักฉัน คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะคะ ทุกคนก็คือแบบได้ปุ๊บก็แบบรีบอัดคลิปเลยนะทุกคน ตอนเปิดก็อาจจะไม่ได้เปิด เพราะเราไม่ได้หวังไงว่าเราจะได้น้องอะไรแบบนี้ อุ้ยเย็ดแค่จริงเหรอ นี่ฉันไม่ได้ฝันไปเหรอ ไม่ได้ฝันไปจริงๆเหรอ ไหนก็ประวัติไม่มาใช่ไหม อุ้ยทุกคน เฮ้ยน้องมาเหรอเอาจริงดิ เรื่องจริงนะคะทุกคนอะไรวะเต่ามาเหรอ นี่ไง ซีหนึ่งด้วย เย้นางผีเสื้อ ไหนขอดูฟังภาษา ภาษาเกาหลีหน่อยดิ อ้าว เกาหลีไม่มีเสียงเหรอ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บายบายนะคะทุกคน อ่านคลิปเฉพาะกิจเนาะตื่นเต้น <laughs> My God.
첫째 쭈쭈는 아프고 둘째 쭈쭈는 병을 봐주네.